ตามความคืบหน้ากันนะคะ เหตุโจมตีพลเรือนครั้งร้ายแรงจริงๆ บริเวณชานกรุงมอสโก เมืองหลวงของประเทศรัสเซียเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ เมื่อกลุ่มมือปืนค่ะมีการก่อเหตุกราดยิง แล้วก็มีการปาระเบิดภายในศูนย์การจัดการแสดงคอนเสิร์ตนะคะ ท่ามกลางผู้คนจำนวนมาก ซึ่งมาจนถึงตอนนี้ค่ะ ตัวเลขของผู้เสียชีวิตยังคงปรับเพิ่มอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดรายงานตัวเลขผู้เสียชีวิตอยู่ที่อย่างน้อย หนึ่งร้อยสิบห้า คนนะคะ แล้วก็มีคนบาดเจ็บมากกว่า หนึ่งร้อย คน โดยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกลุ่มรัฐอิสลามหรือว่า ไอเอส อ้างว่าอยู่เบื้องหลังค่ะ นี่คือภาพไฟไหม้ศูนย์จัดแสดงคอนเสิร์ต โครคัสซิตี้ฮอลล์ นะคะ ในชานกรุงมอสโกของรัสเซียเมื่อคืนนี้ หลังจากเกิดเหตุกลุ่มมือปืนใช้ปืนกล บุกกราดยิงผู้ชมที่อยู่ในฮอลล์เพียงไม่นานก่อนที่วงปิกนิก ซึ่งเป็นวงร็อกยุคโซเวียตจะขึ้นแสดงบนคอนเสิร์ต และคนร้ายจะจุดระเบิดจนทำให้เกิดเพลิงลุกไหม้รุนแรง โดยที่เห็นอยู่นี้ค่ะ นี่เป็นภาพของผู้คนในฮอลล์ที่ก็ตื่นตระหนกนะคะ หลายคนต้องหมอบลงไปใต้เก้าอี้ แล้วก็ส่งเสียงกรีดร้อง หลังจากที่ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นอย่างต่อเนื่อง เจ้าหน้าที่รัสเซียเปิดเผยนะคะว่าเหตุโจมตีที่เกิดขึ้นทำให้มีผู้เสียชีวิตณตอนนี้อย่างน้อย หนึ่งร้อยสิบห้า คน มีผู้ได้รับบาดเจ็บประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า คน ในจำนวนนี้ หกสิบ คนอาการสาหัสค่ะ สำหรับคอนเสิร์ตฮอลล์แห่งนี้นะคะ เป็นหนึ่งในสถานที่จัดแสดงคอนเสิร์ตยอดนิยมที่สุดในกรุงมอสโก จุคนได้มากถึง หกพันสองร้อย ที่นั่ง คนที่อยู่ในเหตุการณ์เขาบอกว่าตอนที่เกิดเหตุค่ะ ตัวเขานั่งอยู่ชั้นบนของฮอลล์ตรงที่เป็นระเบียง แล้วเขาก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้น ทีแรกเนี่ยยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ แต่หลังจากนั้น ผู้ก่อเหตุก็เดินเข้ามาแล้วก็เริ่มยิงทุกคนก่อนที่จะขว้างระเบิดขวดทำให้เกิดไฟลุกไหม้ ผู้คนในฮอลล์ก็แตกตื่นค่ะ แล้วก็พยายามจะวิ่งหนี แต่ว่าประตูทางออกฉุกเฉินถูกล็อกเอาไว้ สำหรับตัวเขาแล้วก็อีกหลายคนรอดชีวิตมาได้ เพราะว่าหลบไปอยู่ชั้นใต้ดิน แล้วก็รอ จนกว่าหน่วยฉุกเฉิน
Сидел в зале сверху, где балконы были.
จะเข้ามาช่วย เหลือค่ะ
Вот, услышали выстрелы, сначала не поняли, что произошло. Сидел в зале сверху, где балконы были. Вот, услышали выстрелы, сначала не поняли, что произошло. Потом лично увидел, как э, террористы зашли, э, начали расстреливать всех, кинули в итоге молотов, все подожглось. Нас повели к выходу, в итоге выход был заперт. Мы бегали по всему Крокус-Сити, пытались найти выход, но было безуспешно. Вот. Э, зашли в подвал Крокус-Сити холла и дождались эм че эс, и вот вышли.
ขณะเดียวกันนะคะ มีภาพที่ถ่ายโดยคนที่เห็นเหตุการณ์ ซึ่งรอยเตอร์สระบุว่านี่เป็นภาพของมือปืนหลายคนในชุดลายพราง ภายในศูนย์จัดแสดงคอนเสิร์ต ที่กำลัง เอ่อเหมือนไปตรงที่ประตูนะคะ ขณะที่อีกด้านหนึ่งเราก็จะเห็นว่ามีคนที่หมอบอยู่ แล้วก็มีร่างคนนอนอยู่ที่พื้น เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกลุ่มรัฐอิสลามหรือว่า ไอเอส ออกแถลงการอ้างว่าอยู่เบื้องหลังการโจมตี โดยระบุว่านักรบของ ไอเอส โจมตีชานกรุงมอสโก สังหารและทำให้คนบาดเจ็บหลายร้อยคน รวมไปถึงสร้างความปั่นป่วนครั้งใหญ่ให้กับสถานที่ดังกล่าว ก่อนที่จะถอนกำลังกลับมายังฐานที่มั่นอย่างปลอดภัยณตอนนี้ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการจากรัสเซียนะคะว่านี่คือฝีมือของ ไอเอส จริงหรือไม่ โดยนายกเทศมนตรีกรุงมอสโกระบุหลังจากเกิดเหตุค่ะว่านี่คือโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ ขณะที่เดมิทรี เปสคอฟ โฆษกประธานาธิบดีรัสเซียเปิดเผยว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเกาะติดการรายงานความคืบหน้าสถานการณ์อย่างต่อเนื่อง ส่วนโฆษกกระทรวงต่างประเทศของรัสเซียบอกว่านี่เป็นการโจมตีเป็นการก่อการร้ายที่นองเลือดนองเลือดและทั่วโลกควรประณามการกระทำนี้ อย่างไรก็ตามในขณะที่ทางการรัสเซียยังไม่ได้ออกมาบอกว่ามีความเห็นอย่างไรว่าใครอยู่เบื้องหลังการโจมตี แต่มีรายงานว่าเจ้าหน้าที่ของสหรัฐที่ไม่เผยชื่อ ระบุว่าหน่วยข่าวกรองของสหรัฐยืนยันว่า ไอเอส อยู่เบื้องหลังการโจมตีค่ะ เนื่องจากช่วงไม่กี่สัปดาห์ก่อนหน้านี้ รัฐบาลสหรัฐได้เตือนรัฐบาลรัสเซียว่าอาจจะเกิดเหตุโจมตีขึ้นทั้งนี้ ไอเอส เป็นกลุ่มติดอาวุธที่ครั้งหนึ่งเคยพยายามยึดครองพื้นที่อิรักแล้วก็ซีเรียนะคะ ความไม่พอใจที่กลุ่ม ไอเอส มีต่อรัสเซียเกิดขึ้นจากบทบาทของรัฐบาลรัสเซียที่เข้าแทรกแซงในสงครามกลางเมืองซีเรียเมื่อปี สองพันสิบห้า โดยปูตินให้การสนับสนุนประธานาธิบดีบาชาอัลอาซาดปราบปรามฝ่ายตรงข้ามรวมไปถึงกลุ่ม ไอเอส ด้วย ขณะที่ในเดือนนี้ค่ะมีรายงานว่าเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องระหว่างรัสเซียและ ไอเอส เกิดขึ้นหลายกรณีนะคะ ตั้งแต่ทางการรัสเซียบอกว่ามีการสังหารสมาชิก ไอเอส หก คนในเหตุยิงกันที่ภูมิภาคคอเคซัส ส่วนหน่วยความมั่นคงกลางของรัสเซียก็ระบุว่าเมื่อวันที่ เจ็ด มีนาคมที่ผ่านมา ได้มีการทลายแผนการโจมตีโบสถ์ยิวในมอสโกของกลุ่มรัฐอิสลาม แคว้นแห่งแคว้นโคราซาน ซึ่งก็เป็นเครือข่ายของกลุ่ม ไอเอส ในอัฟกานิสถานนะคะ ทีนี้มีปฏิกิริยาจากนานาชาติต่อเหตุโจมตีที่เกิดขึ้นในกรุงมอสโก โดยกระทรวงต่างประเทศของหลายๆชาติค่ะได้ออกแถลงแสดงความเสียใจและประณามความรุนแรงที่เกิดขึ้น อย่างจอห์นเคอร์บี้นะคะ โฆษกทำเนียบขาวของสหรัฐ ออกมากล่าวแถลงค่ะบอกว่าแสดงความเสียใจต่อผู้สูญเสีย และบอกว่าจนถึงตอนนี้ไม่มีตัวบ่งชี้ใดๆที่ชี้ให้เห็นว่าการโจมตีศูนย์แสดงคอนเสิร์ตที่เกิดขึ้นในรัสเซียมีความเกี่ยวข้องกับสงครามในยูเครน ขณะที่ทางมิคาอิล โปโดยัก
Давайте зафіксуємо, Україна точно,
ที่ปรึกษาอาวุโสของประธานาธิบดีเซเลนส กี้
абсолютно точно не має ніякого відношення до цих подій.
ก็ออก มาพูดในทำนองเดียวกันนะคะว่า ยูเครนไม่มีความเกี่ยวข้องกับเหตุโจมตีที่เกิดขึ้นค่ะ
По-перше, тому що в нас є повноцінна, повномасштабна, величезна, інтенсивна війна з Росією. Давайте зафіксуємо, Україна точно, абсолютно точно не має ніякого відношення до цих подій.
По-перше, тому що в нас є повноцінна, повномасштабна, величезна, інтенсивна війна з російською регулярною армією і з Російською Федерацією як країною. І безвідносно до всього, все буде вирішено саме на полі бою для України.
โดยเหตุโจมตีศูนย์แสดงคอนเสิร์ตที่เกิดขึ้นในกรุงมอสโกถือว่าเป็นการโจมตีร้ายแรงที่สุดครั้งหนึ่งนะคะที่เคยเกิดขึ้นในรัสเซียนับตั้งแต่ปี สองพันสี่ ที่กลุ่มกบฏเชเชนบุกโรงเรียนในเบสลานแล้วก็จับคนเป็นตัวประกันทำให้มีผู้เสียชีวิตมากกว่า สามร้อยสามสิบ คนซึ่งส่วนใหญ่เป็นเด็กและหลังจากเกิดเหตุเมื่อคืนค่ะทางการรัสเซียได้เพิ่มมาตรการรักษาความมั่นคงทั้งที่สนามบินสถานีรถไฟรวมไปถึงระบบรถไฟใต้ดินในกรุงมอสโกรวมถึงสั่งยกเลิกกิจกรรมที่ต้องมีการรวมตัวกันของผู้คนจำนวนมากในสุดสัปดาห์นี้ ส่วนในภูมิภาคอื่นๆค่ะได้เพิ่มมาตรการควบคุมความปลอดภัยเช่นเดียวกันล่าสุดนะคะรัฐบาลรัสเซียเปิดเผยว่าหัวหน้าหน่วยงานความมั่นคงรัสเซียได้รายงานต่อประธานาธิบดีปูตินว่ามีการจับกุมผู้ต้องสงสัย สิบเอ็ด คนเมื่อช่วงเช้าวันนี้ตามเวลาท้องถิ่นและในจำนวนนี้ สี่ คนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์โจมตีโดยตรงค่ะ ซึ่งเหตุการณ์กราดยิงนะคะแล้วก็ปาระเบิดในกรุงมอสโกยังเกิดขึ้นในช่วงเวลาเดียวกับที่สงครามในยูเครนก็ยังดำเนินอยู่นะคะและรัสเซียนะตอนนี้มีการโจมตีทางอากาศยูเครนอย่างหนักหน่วงอย่างเมื่อวานนี้ค่ะได้ยิงขีปนาวุธนะคะถล่มโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานของยูเครนนี่ส่งผลทำให้ชาวยูเครนนับล้านคนไม่มีไฟฟ้าใช้นะคะโดยพาคุณผู้ชมไปดูค่ะมีภาพของขีปนาวุธของรัสเซียที่ถล่มบริเวณเขื่อนดานิโปร เอช อี เอส ในภูมิภาคซาโปริเซียทางตอนใต้ของยูเครน นี่คือเขื่อนที่ใหญ่ที่สุดของประเทศ โดยเจ้าหน้าที่ยูเครนเปิดเผยว่ารัสเซียยิงขีปนาวุธโจมตีสถานีไฟฟ้าพลังงานน้ำที่เขื่อนแห่งนี้ถึง แปด ลูกเมื่อคืนที่ผ่านมา รัฐบาลยูเครนเปิดเผยด้วยค่ะว่ารัสเซียโจมตีทางอากาศครั้งใหญ่ที่สุดในรอบ สอง ปีต่อโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานในยูเครนและการโจมตีเขื่อนดังกล่าวนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย ห้า คน และทำให้ชาวยูเครนมากกว่า หนึ่ง ล้านคนไม่มีไฟฟ้าใช้นะคะ ทางการต้องหาไฟฟ้าสำรองจากโปแลนด์โรมาเนียแล้วก็สโลวาเกียมาทดแทน นี่ทำให้ประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ของยูเครนออกมาเรียกร้องอีกครั้งค่ะว่า
Звичайно, ключове питання – це П П О,
ระบบป้องกันภัยทางอากาศ
фізичний захист об'єктів
มีความจำเป็นสำหรับยูเครนในการป้องกันตัวเองจากการโจมตีของรัสเซีย
та відновлення після ударів – це те, що залежить від людей тут,
และ นั่นจะเกิดขึ้นได้เมื่อชาติพันธมิตรมีเจตจำนงทางการเมือง
в Україні. Але
ที่ชัดเจนในการช่วยเหลือ
реальний та повний захист від російських ракет
ขณะที่กระทรวงกลาโหม รัสเซียระบุ
і шахедів.
Сегодня вооруженными силами Российской Федерации
ว่าเมื่อ วานนี้ได้ยิงขีปนาวุธไป
нанесен массированный удар высокоточным оружием большой дальности
โจมตียูเครน ทั้งหมด สี่สิบเก้า ครั้งด้วยกัน และการโจมตีทางอากาศนี้ถือเป็นการแก้แค้นค่ะที่ยูเครนโจมตีรัสเซียในช่วงที่มีการเลือกตั้งประธานาธิบดีเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
воздушного, морского, наземного базирования и беспилотными летательными аппаратами по объектам энергетики военно-промышленного комплекса, железнодорожным узлам,
พาคุณผู้ชมมาดูอีกพื้นที่หนึ่งนะคะที่สงครามกำลังดำเนินไปอย่างเข้มข้นก็คือที่บริเวณฉนวนกาซาเมื่อวานนี้นะคะเกือบจะมีความหวังค่ะในการที่จะกดดันให้มีการหยุดยิงทันทีในฉนวนกาซานะคะเมื่อสหรัฐอเมริกามีการเสนอร่างมติแล้วก็ขอให้ที่ประชุมคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติพิจารณาร่างมตินี้ให้หยุดยิงทันทีแล้วก็ให้มีการแลกเปลี่ยนตัวประกันแต่ปรากฏว่าชาติสมาชิกถาวรอย่างจีนแล้วก็รัสเซียใช้สิทธิวีโต้ร่างมตินี้นะคะโดยนี่คือครั้งแรกเลยค่ะที่สหรัฐสนับสนุนให้มีการหยุดยิงทันทีในฉนวนกาซาหลังจากที่ก่อนหน้านี้สหรัฐใช้สิทธิวีโต้ร่างมติเรียกร้องหยุดยิงฉบับก่อนหน้าโดยอ้างมาตลอดนะคะว่าการหยุดยิงอาจจะไปทำลายการเจรจาที่กำลังดำเนินอยู่และการผลักดันร่างนี้จึงแสดงให้เห็นถึงความตึงเครียดที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆระหว่างสหรัฐและอิสราเอลซึ่งเป็นพันธมิตรเหนียวแน่นกันมายาวนานอย่างไรก็ตามร่างมติหยุดยิงทันทีของสหรัฐถูกยับยั้งจากจีนและรัสเซียซึ่งเป็นสมาชิกถาวรของ ยู เอ็น เอส ซี แม้มี สิบเอ็ด ประเทศจากทั้งหมด สิบห้า ประเทศให้การสนับสนุนแต่ว่าพอมีคนใช้สิทธิวีโต้แบบนี้ร่างมติดังกล่าวก็ไม่สามารถผ่านออกมาได้นะคะโดยก่อนการลงมติทูตรัสเซียประจำสหประชาชาติได้วิจารณ์ค่ะว่าร่างนี้มีความเป็นการเมืองมากเกินไปพร้อมกล่าวหาว่ามติดังกล่าวจะไม่ทำให้อิสราเอลเปลี่ยนแผนในการโจมตีราฟา ขณะที่ทูตจีนบอกว่าถ้าสหรัฐจริงจังกับการหยุดยิงจริงๆก็คงจะไม่วีโต้ร่างมติฉบับอื่นๆก่อนหน้านี้ ส่วนทางทูตสหรัฐประจำ ยู เอ็น มีการโต้กลับนะคะว่าทั้งสองประเทศไม่โหวตผ่านร่างเพียงเพราะนี่เป็นร่างมติที่เสนอโดยสหรัฐ จีนและรัสเซียอยากจะเห็นสหรัฐล้มเหลวมากกว่าอยากจะเห็น ยู เอ็น เอส ซี ประสบความสำเร็จใน การแก้วิกฤตความขัดแย้ง
Thank you, President. The United Kingdom voted yes on the text before us this morning.
ทั้งนี้การพิจารณาร่างมติหยุดยิง โดย ยู เอ็น เอส ซี ยังมีขึ้นในขณะที่แอนโทนีบลิงเคนรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐเดินทางเยือนอิสราเอลและหารือกับนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูและหลังจากการพูดคุยเสร็จสิ้นค่ะรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐเปิดเผยว่าได้พูดคุยกับผู้นำอิสราเอลอย่างตรงไปตรงมาในประเด็นการบุกราฟาก็เป็นหนึ่งในวาระสำคัญของการเยือนครั้งนี้นะคะพร้อมกับเตือนว่าปฏิบัติการภาคพื้นในราฟาที่เสี่ยงทำให้พลเรือนเสียชีวิตมากขึ้นและยิ่งขวางการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมมีแต่จะทำให้อิสราเอลยิ่งโดนโดดเดี่ยวจากประชาคมโลกและนี่จะเป็นอันตรายต่อความมั่นคงของอิสราเอลในระยะยาวนะคะ อย่างไรก็ตามเนทันยาฮูเปิดเผยเช่นกันค่ะว่าตัวเขาได้ยืนยันกับรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐไปว่าการบุกราฟาก็เพื่อที่จะขจัดกลุ่มฮามาสไม่ว่า สหรัฐอเมริกาจะให้การสนับสนุนหรือไม่ก็ตามโดยอ้างว่าจะไม่มีทางโค่นฮามาสได้ถ้าไม่บุกเข้าไปในราฟาท่าทีเหล่านี้นะคะเรียกได้ว่าเป็นการตอกย้ำครั้งล่าสุดถึงความตึงเครียดระหว่างพันธมิตรสหรัฐอิสราเอลในวันที่สงครามในฉนวนกาซาดำเนินมานานกว่า ห้า เดือนและฆ่าชีวิตผู้คนในปาเลสไตน์ไปแล้วมากกว่า สามหมื่นสองพัน คนค่ะ